สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON ห่างหายหน้าตากันไปนานเลยนะคะ พอดีช่วงนี้ ยุ่งมากมายเพราะว่าไปมัวแต่เปิดร้านชาบู เกมที่ฮิตกันอยู่นะตอนนี้นะคะ อาจจะฮิตกันมาหลายวันแล้ว แต่พอดีเพิ่งมีเวลาว่างได้มาทำคลิปนะคะ วันนี้เราจะไม่พูดกันยืดเยื้อ วันนี้จะมีทริคดีๆมาแนะนำค่ะ ก็คือการที่จะทำผสมขวด5รสให้ได้เร็ว โดยที่ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ เดี๋ยวทำยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ขวด5รสคืออะไร ขวด5รสก็คืออยู่ตรงนี้ ก็คือการที่เราจะทำขวด5รสเนี่ย เพื่อไปทำเป็นเบสน้ำซุปนะคะ ทีนี้เบสน้ำซุปเอาพอทำอะไรก็คือมันจะทำตรงนี้ค่ะ ต่อเนื่องมาจาก คือเราต้องทำภารกิจตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ผ่านไปในเลเวลต่อไปนะคะ อย่างนี้เพื่อที่เราจะไปสร้าง ร้านบุฟเฟ่โรงละครอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ไปต่อนะคะ แต่ทีนี้ ตรงที่ใช้ตรงเนี้ยค่ะ คือปกติแล้วอ่ะเราจะต้องรอตรงในส่วนเนี้ยเขาผลิตผลออกมาให้เรา ซึ่งมันค่อนข้างใช้เวลา และบางทีอ่ะ มันก็แบบไม่พอ พอไม่พอแล้วบางทีมันก็ติด cooldown นาน เราก็ต้องรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ต้องรอค่ะ เราไปที่ร้านค้านะคะ แล้วกดที่ item นี่ค่ะ มีเลย เขามีขายเลย ไม่ต้องไปผสมกันให้ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ซื้อไปเลยค่ะ มีเงินก็ซื้อไปเลยนะคะ อย่างนี้ นี่ค่ะ ก็ซื้อไป นี่ ขวดละ 50,000 มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ซื้อไปให้หมด อย่างนี้ อันนี้ก็ ซื้อไป นี่ สมมุติว่ามันหมดทำยังไงคะ มันหมด แล้วเราต้อง รอให้มัน refresh เนี่ย มัน 6 ชั่วโมง ใช่ไหมคะ หรือใช้เพชร 50 เม็ดในการ refresh ครั้งหนึ่ง แต่เราไม่ต้องรอค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเพชรด้วยค่ะ 50 เม็ด เราเพียงแค่ปัดหน้าเกมทิ้งไป นี่ ปัดหน้าเกมทิ้งไปแล้วเปิดเกมขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็ไปที่ร้านค้า แล้วก็ที่ item ยังไม่มีใช่ไหมคะ ปิดไปใหม่ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ นี่เห็นไหมคะ มีมาแล้ว พอมีมาอีกเราก็ซื้ออีก ถ้าเราแบบมีเงินเยอะๆเราก็ซื้อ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 ไปเลย เป็นยังไงคะ ดีไหมคะ รวดเร็วไม่ต้องรอ แค่เราต้องแบบว่า มีเงินในการซื้อหรือใช้เพชรไปนั่ง กดเพชรฟรีเอาก็ได้ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เนี่ย แล้วก็เอาเพชรมาซื้อก็ได้ แบบมาแลกเป็นเงินแล้วก็ซื้อ อันเนี้ย คุ้มสุด แล้วเราก็ไป กด ผสม นี่ทำเบสน้ำซุปกันไปให้ ได้กันแบบเร็วๆเลย หรือจะกดไปทีละ10ครั้งเลยก็ได้นะคะ ผ่านแล้วด้วย เห็นไหม เราขึ้นเป็นเลเวลเงิน1แล้ว เป็นไงคะ ทริคดีๆแบบนี้ น่าสนใจไหมคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีทริคดีๆใหม่จะมาแนะนำให้อีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย